แสงไฟนีออนสีส้มจากเสาไฟริมถนนทอดยาวเป็นเส้นตรงในความมืดหมิวเร่งฝีเท้ากระชับกระเป๋าแน่นขึ้น เสียงรองเท้าผ้าใบกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ เธอรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองมาจากเงามืดแต่พยายามไม่สนใจ อีกแค่สองซอยก็ถึงบ้านแล้วหมิวคิดพลางหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ทันใดนั้นเสียงมอเตอร์ไซค์แว่วมาแต่ไกลหมิวชะงักหันไปมองแสงไฟหน้ารถสาดส่องมาที่เธอ แมนหมิวคิดใจเต้นแรง รถมอเตอร์ไซค์ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้แต่ไม่ใช่แมนอย่างที่หมิวคิดคนขับสวมหมวกกันน็อกปิดหน้า ขอโทษนะครับคุณหมิวใช่ไหมครับเสียงทุ้มต่ำดังออกมาจากใต้หมวกกันน็อกหมิวไม่ตอบเธอถอยหลังอย่างระแวง ผมแค่อยากคุยด้วยครับชายคนนั้นพูดตอบพลางลงจากรถหมิวหันหลังวิ่งหนีทันทีแต่ชายคนนั้นไวกว่าเขาคว้าแขนหมิวไว้ได้ ปล่อยนะหมิวตะโกนพยายามสะบัดให้หลุด อย่าดื้อสิชายคนนั้นกระซิบก่อนจะลากหมิวเข้าไปในซอยมืด เสียงกรีดร้องของหมิวดังขึ้นในความมืดแต่ไม่มีใครได้ยิน เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านใบไม้ในซอยเปลี่ยวเสียงหมาเห่าดังขึ้นเป็นระยะตามด้วยเสียงร้องตกใจของคนเก็บขยะ ตำรวจเรียกตำรวจมาเร็วเสียงตะโกนดังลั่น ไม่นานนักเสียงไซเรนรถตำรวจก็ดังมาแต่ไกลร้อยตำรวจโทสมชายหัวหน้าชุดสืบสวนก้าวลงจากรถพร้อมลูกน้องเขาเดินตรงไปยังจุดเกิดเหตุใบหน้าเคร่งขรึมเมื่อเห็นร่างของหมิวนอนแน่นิ่งอยู่ในพงหญ้า ผู้ตายเป็นใครครับสมชายถามเจ้าหน้าที่ที่มาถึงก่อน ชื่อหมิวครับนักเรียนโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอเรียนดีกิจกรรมเด่นที่โรงเรียนรู้จักกันหมด สมชายถอนหายใจแจ้งครอบครัวหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับกำลังเดินทางมา ไม่นานเสียงร้องไห้โหยหวนก็ดังมาจากปากซอยพ่อแม่ของหมิววิ่งเข้ามาที่เกิดเหตุแต่ถูกเจ้าหน้าที่ห้ามไว้ ลูกหนูลูกหนูแม่ของหมิวร้องไห้ฟูมฟายขณะที่พ่อยืนนิ่งด้วยความช็อก สมชายเดินเข้าไปหาผมเสียใจด้วยนะครับขอถามอะไรหน่อยได้ไหมเมื่อคืนหมิวออกไปไหนมาหรือครับ พ่อของหมิวตอบเสียงสั่นมันมันไปติวหนังสือที่บ้านเพื่อนมาครับบอกว่าจะกลับดึก รู้ไหมครับว่าไปบ้านใคร บ้านท็อปครับเพื่อนสนิทของหมิว สมชายจดบันทึกก่อนจะหันไปสั่งลูกน้องไปตามท็อปมาสอบปากคำด่วนแล้ว ก็รวบรวมข้อมูลเพื่อนสนิทของหมิวทั้งหมด ขณะนั้นเองเจ้าหน้าที่นิติเวชก็เดินเข้ามารายงาน พบรอยฟกช้ำที่ลำคอคาดว่าถูกรัดคอจนเสียชีวิตและมีร่องรอยการต่อสู้เล็กน้อยน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงครับ สมชายพยักหน้าก่อนจะหันไปมองรอบๆบริเวณสายตาเหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิดที่หัวซอย เอากล้องวงจรปิดนั่นมาตรวจสอบด้วยเขาสั่งเราต้องหาตัวคนร้ายให้เจอโดยเร็วที่สุด ขณะที่การสืบสวนเริ่มต้นขึ้นข่าวการเสียชีวิตของหมิวก็แพร่สะพัดไปทั่วอำเภอทั้งแมนท็อปและบูมต่างได้รับข่าวร้ายนี้พร้อมกับความรู้สึกช็อก และเศร้าเสียใจแต่ไม่มีใครรู้ว่าในใจของพวกเขากำลังซ่อนความลับบางอย่างไว้ ร้อยตำรวจโทสมชายนั่งอยู่ในห้องสอบสวนสายตาจับจ้องไปที่เด็กหนุ่มตรงหน้าท็อปนั่งตัวตรงสีหน้าเคร่งเครียด เล่าให้ฟังหน่อยสิ คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างสมชายเอ่ยถาม ท็อปสูดหายใจลึกหมิวมาถึงบ้านผมประมาณสองทุ่มครับเราติวหนังสือกันจนถึงเที่ยงคืนแล้วหมิวก็บอกว่าจะกลับ แล้วคุณไม่ไปส่งเหรอ ผมผมเสนอนะครับ แต่หมิวบอกว่าไม่เป็นไรท็อปตอบเสียงสั่น ถ้าผมยืนยันที่จะไปส่งหมิวคง สมชายยกมือห้ามอย่าโทษตัวเองเลย ตอนนี้เราต้องหาความจริงให้ได้ เขาจดบันทึกแล้วถามต่อระหว่างที่ติวกันมีอะไรผิดปกติไหม ท็อปส่ายหน้าไม่มีครับทุกอย่างปกติดีแต่แววตาของเขาบ่งบอกถึงความลังเล สมชายสังเกตเห็นมีอะไรที่คุณยังไม่ได้บอกผมหรือเปล่า ท็อปเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงแผ่วจริงๆแล้วมีโทรศัพท์เข้ามาหามิวครับ ใครโทรมา ผมไม่รู้ครับแต่มิวดูตกใจมากพูดคุยกันแค่ไม่กี่นาทีแล้วก็วางสาย ผมถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มิวบอกว่าไม่มีอะไร สมชายจดบันทึกอย่างรวดเร็วแล้วหลังจากนั้นมิวเป็นยังไงบ้าง ดูกังวลครับเหมือนใจลอยแต่ก็พยายามทำเป็นปกติ ขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่เคาะประตูเข้ามาขออนุญาตครับ ผลการตรวจสอบกล้องวงจรปิดออกแล้ว สมชายพยักหน้าขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะท็อปเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะเรียกมาอีกที เมื่อท็อปออกไปสมชายรีบเปิดแฟ้มผลการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นหมิวเดินออกมาจากซอยบ้านท็อปตอนเที่ยงคืนกว่าแต่ที่น่าสนใจคือมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขับตามมาไม่ไกล ขยายภาพคนขับรถให้หน่อยสมชายสั่ง เจ้าหน้าที่ทำตามแต่ภาพที่ได้ยังคงไม่ชัดเจนนัก เห็นเพียงร่างของชายหนุ่มสวมหมวกกันน็อก ส่งภาพนี้ไปให้ทีมวิเคราะห์ภาพด่วน ผมอยากรู้ว่าคนขับรถเป็นใครสมชายสั่งก่อนจะหันไปทางลูกน้อง เอาล่ะถึงเวลาที่เราต้องคุยกับเพื่อนคนอื่นๆของมิวแล้วเริ่มจากแมนกับบูม ขณะเดียวกันที่บ้านของแมน แมนนั่งอยู่ในห้องนอนสายตาจับจ้องไปที่โทรศัพท์มือถือเขากำลังลังเลว่าจะโทรหาใครสักคนดีหรือไม่ ในที่สุดเขาก็กดโทรออก ฮัลโหลบูม นายได้ข่าวเรื่องหมิวหรือยัง เสียงของแมนสั่นเครือ อืมได้ยินแล้วบูมตอบเสียงเรียบแล้วไง นาย นายคิดว่าเราควรทำยังไงดี ทำอะไรเราไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นจำไว้นะบูมตอบเสียงเข้มแค่ทำตัวปกติตำรวจคงมาถามเราแน่แต่เราไม่รู้อะไรทั้งนั้นเข้าใจไหม แมนเงียบไปครู่หนึ่งแต่ถ้าความจริงมันถูกเปิดเผยล่ะ มันจะไม่มีทางถูกเปิดเผยถ้าเราไม่พูดอะไรออกไป บูมตอบอย่างเด็ดขาด จำไว้แมนเราต้องรักษาความลับนี้ไว้ไม่งั้นพวกเราทุกคนจะแย่ แมนถอนหายใจก็ได้ฉันจะพยายาม เมื่อวางสายแมนทรุดตัวลงบนเตียงน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มเขารู้ดีว่าความลับที่เขาและเพื่อนๆซ่อนไว้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาการตายของหมิวแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเปิดเผยมันออกมา เช้าวันต่อมาร้อยตำรวจโทสมชายนั่งอยู่ในห้องทำงานตรวจสอบรายงานต่างๆที่ทยอยเข้ามาเสียงเคาะประตูดังขึ้น เข้ามาเขาเอ่ย ร้อยตำรวจตรีวิทย์ลูกน้องคนสนิทเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารผลการตรวจสอบโทรศัพท์ของหมิวออกแล้วครับ สมชายรับแฟ้มมาเปิดดูทันทีมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีสายโทรเข้าจากเบอร์ปิดบังหมายเลขคืนวันเกิดเหตุครับตรงกับเวลาที่ท็อปบอกว่าหมิวได้รับโทรศัพท์ตอนอยู่ที่บ้านเขา สมชายพยักหน้าตามเบอร์นี้ให้ได้ ครับทีมเทคนิคกำลังดำเนินการอยู่วิทย์รายงานแล้วก็มีอีกอย่างครับพบข้อความที่น่าสนใจในแชทกลุ่มของมิวกับเพื่อนๆว่ายังไง เป็นข้อความจากมิวเองครับส่งเมื่อสามวันก่อนเกิดเหตุมีใจความว่าพวกเราต้องคุยกัน เรื่องนี้เก็บไว้ไม่ไหวแล้วต้องบอกความจริงทั้งหมดแต่หลังจากนั้นไม่มีการตอบกลับในกลุ่มเลยครับ สมชายขมวดคิ้วความจริงอะไรแล้วทำไมไม่มีใครตอบ ผมสงสัยเหมือนกันครับวิทย์ตอบแต่ที่แน่ๆคือหลังจากข้อความนั้นมีการโทรหากันระหว่างมิวกับเพื่อนในกลุ่มหลายครั้ง โดยเฉพาะกับแมนและบูม งั้นเราต้องคุยกับสองคนนี้โดยด่วนสมชายลุกขึ้นยืนไปหาแมนก่อน ไม่นานนักสมชายกับวิทย์ก็มาถึงบ้านของแมนพบว่าเขากำลังนั่งอยู่ในสวนหลังบ้านสีหน้าหม่นหมอง แมนใช่ไหมสมชายทักผมร้อยตำรวจโทสมชายมาขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม แมนผงะเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าได้ครับ คุณสนิทกับหมิวใช่ไหม ครับเราเป็นเพื่อนสนิทกันแมนตอบเสียงสั่น แล้วคืนเกิดเหตุคุณอยู่ที่ไหน ผมผมอยู่บ้านครับดูหนังอยู่ในห้อง สมชายจ้องมองแมนอย่างพินิจมีใครอยู่กับคุณไหม แมนส่ายหน้าไม่มีครับผมอยู่คนเดียว แมนสมชายเอ่ยเสียงนุ่มผมรู้ว่าคุณกำลังปิดบังอย่างก่อนหมิวเสียชีวิต เธอส่งข้อความในกลุ่มว่าอยากเปิดเผยความจริงบางอย่างคุณรู้ไหมว่ามันคือเรื่องอะไร สีหน้าของแมนเปลี่ยนไปทันทีเขาอ้าปากพูดอะไรบางอย่างแต่ก็หุบปากลงอย่างรวดเร็ว แมนถ้าคุณรู้อะไร ตอนนี้เป็นเวลาที่ควรพูดออกมานะสมชายกดดัน แมนสูดหายใจลึกน้ำตาเริ่มคลอผมผมอยากบอกแต่ผมกลัว กลัวอะไร กลัวว่าทุกอย่างจะพังลงมาแมนตอบเสียงสั่น มันเป็นความผิดพลาดครับเราไม่ได้ตั้งใจ สมชายขมวดคิ้วความผิดพลาดอะไรเกี่ยวกับการตายของหมิวยังไง แมนส่ายหน้าอย่างรวดเร็วไม่ใช่ครับไม่เกี่ยว หรือผมก็ไม่รู้เขาเงยหน้ามองสมชายดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ผมขอปรึกษาทนายก่อนได้ไหมครับผมสัญญาว่าจะเล่าทุกอย่างแต่ขอเวลาหน่อย สมชายพยักหน้าช้าๆได้แต่อย่าทำอะไรโง่ๆล่ะ เราจะจับตาดูคุณไว้ ขณะที่สมชายกับวิทย์กำลังจะออกไปจู่ๆโทรศัพท์ของวิทย์ก็ดังขึ้น ครับวิทย์รับสายฟังอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันมาหาสมชายหัวหน้าครับทีมสืบสวนพบอะไรบางอย่างที่บ้านของบูม อะไรสมชายถาม เสื้อเปื้อนเลือดครับซ่อนอยู่ในถังขยะหลังบ้านตอนนี้กำลังนำตัวบูมเข้าสถานีแล้ว สมชายหันกลับไปมองแมนที่นั่งตัวสั่นอยู่บนม้านั่งคุณมีอะไรจะบอกผมเพิ่มไหมแมน แมนมองสมชายด้วยสายตาหวาดกลัวก่อนจะพูดเสียงแผ่วผมผมขอทนายครับ สมชายกับวิทย์มุ่งหน้าไปยังสถานีตำรวจทันทีเมื่อมาถึงพวกเขาเห็นบูมถูกนำตัวเข้าไปในห้องสอบสวนบูม นั่งตัวสั่นสีหน้าซีดเผือด บูมสมชายทักทายเราพบเสื้อเปื้อนเลือดที่บ้านคุณคุณมีอะไรจะบอกไหม บูมมองสมชายอย่างหวาดกลัวผมผมไม่รู้ว่ามันมาอยู่ที่นั่นได้ยังไง บูมวิทย์พูดเสียงเข้มนี่ไม่ใช่เวลามาโกหกถ้าคุณไม่ได้ทำ ก็ต้องบอกเราว่ามันมาอยู่ที่นั่นได้ยังไง บูมสูดหายใจลึกน้ำตาไหลออกมา มันไม่ใช่ของผมครับผมไม่รู้จริงๆว่าใครเอามันไปซ่อนในถังขยะหลังบ้าน คุณรู้ไหมว่าใครอาจจะมีเหตุผลที่จะทำแบบนั้นสมชายถาม บูมส่ายหน้าผมไม่รู้เลยครับ สมชายหันไปหาวิทย์พาเขาไปตรวจสอบเสื้อเปื้อนเลือดนั่นหน่อยดูว่ามันเป็นเลือดของใครแล้วก็ตรวจสอบบ้านของเขาอย่างละเอียด วิทย์พยักหน้าครับหัวหน้า สมชายหันกลับไปมองบูมเราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณกลัวแต่เราต้องรู้ความจริงคุณบอกได้ไหมว่าคุณอยู่ที่ไหนคืนวันเกิดเหตุ บูมก้มหน้าลงน้ำตายังไหล ผมอยู่บ้านครับแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองหลับไปตอนไหน สมชายพยักหน้าเบาๆคุณสนิทกับมิวใช่ไหม ครับบูมตอบเราสนิทกันมาก แต่ช่วงหลังๆเธอเปลี่ยนไปไม่ค่อยพูดคุยกับผมเหมือนเดิม คุณรู้ไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับมิวก่อนที่เธอจะเสียชีวิต บูมส่ายหน้าไม่รู้เลยครับเธอดูเครียดมาก แต่ไม่เคยบอกผมว่าเกิดอะไรขึ้น สมชายพยักหน้าถ้าคุณนึกอะไรออกหรือมีอะไรที่คุณอยากบอกเราอย่าลังเลที่จะพูดนะ ขณะที่สมชายกับวิทย์ออกจากห้องสอบสวนวิทย์เอ่ยขึ้นหัวหน้าครับเราควรตามตัวเพื่อนในกลุ่มคนอื่นๆของมิวมาสอบสวนด้วย ใช่สมชายตอบเราไม่สามารถปล่อยให้คนร้ายลอยนวลได้ถ้าพวกเขารู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับการตายของมิวเราต้องรู้ พวกเขาเดินออกจากสถานีตำรวจมุ่งหน้ากลับไปยังบ้านของมิว เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมสมชายรู้สึกว่าความจริงกำลังจะเปิดเผยในไม่ช้าแต่เขายังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงและจะนำพาไปถึงใคร แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้แน่คือเขาต้องหาความจริงให้ได้ไม่ว่าจะต้องใช้เวลาและความพยายามมากแค่ไหนก็ตาม สมชายและวิทย์มาถึงบ้านของหมิวขณะที่พวกเขาเริ่มสำรวจห้องต่างๆภายในบ้านวิทย์ก็ตรวจสอบอย่างละเอียดทุกมุมทุกซอกของบ้านพวกเขาพบว่าในห้องนอนของหมิวนั้นยังคงเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่มีบางอย่างที่ดึงดูดความสนใจของสมชาย วิทย์มาดูนี่สมชายเรียก วิทย์เดินเข้ามาเห็นสมชายกำลังหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กขึ้นมาเจออะไรครับหัวหน้า สมุดบันทึกของหมิวสมชายเปิดสมุดบันทึกพลิกไปยังหน้าสุดท้ายที่มีการบันทึกไว้เนื้อหาบนหน้านั้นทำให้สมชายตกใจ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม วันนี้ฉันได้รับโทรศัพท์จากคนที่ไม่รู้จัก เขาบอกว่ารู้เรื่องความลับของเราฉันกลัวมากไม่รู้จะทำยังไงแต่ฉันรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างฉันไม่สามารถปล่อยให้ความลับนี้ถูกเปิดเผยได้ฉันต้องปกป้องคนที่ฉันรัก สมชายอ่านบันทึกจบแล้วหันมองวิทย์มิวรู้ว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายแต่เธอไม่บอกว่าเรื่องความลับนั้นคืออะไร หัวหน้าวิทย์พูดผมคิดว่าเราอาจจะต้องไปหาคุณท็อปอีกครั้งบางทีเขาอาจจะรู้เรื่องนี้ สมชายพยักหน้าใช่ไปหาคุณท็อปกัน ไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงบ้านของท็อปท็อปต้อนรับพวกเขาเข้ามาในบ้านสีหน้าของเขาดูเศร้าและเหนื่อยล้า คุณท็อปสมชายเริ่มพูดเราเจอบันทึกของมิวเขียนว่าเธอได้รับโทรศัพท์จากคนที่ไม่รู้จักและบอกว่าเขารู้เรื่องความลับของเธอคุณรู้ไหมว่าความลับนั้นคืออะไร ท็อปส่ายหน้าไม่รู้ครับมิวไม่เคยบอกผมเรื่องนี้เลย คุณมีอะไรที่อาจจะเกี่ยวข้องกับความลับนี้ไหมสมชายถาม ท็อปครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบผมไม่แน่ใจครับแต่มิวเคยบอกผมว่าเธอรู้สึกว่ามีคนตามเธอในช่วงนี้ สมชายหันมองวิทย์คุณท็อปผมขอถามอีกครั้งว่าคืนเกิดเหตุคุณอยู่ที่ไหน ท็อปตอบเสียงเบาผมอยู่ที่บ้านครับดูหนังกับมิวจนเธอได้รับโทรศัพท์ จากนั้นเธอก็บอกว่าจะกลับบ้าน คุณไม่สงสัยอะไรเลยหรือสมชายถาม ผมสงสัยครับท็อปตอบแต่มิวบอกว่าไม่เป็นไร ผมก็เลยไม่กล้าถามอะไรอีก สมชายพยักหน้าถ้าคุณนึกอะไรออกเพิ่มเติมรบกวนติดต่อเราทันทีนะครับ หลังจากนั้นสมชายกับวิทย์ก็ออกจากบ้านของท็อปสมชายรู้สึกว่าความจริงเริ่มใกล้เข้ามาแล้วแต่เขายังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ วิทย์สมชายพูดขณะเดินกลับไปที่รถ เราอาจจะต้องสืบจากเพื่อนคนอื่นๆของมิวเพิ่มเติม ครับหัวหน้าผมจะเริ่มติดต่อคนอื่นๆมาให้ครับวิทย์ตอบ สมชายรู้ว่าทางข้างหน้ายังยาวไกลแต่เขาพร้อมที่จะเดินต่อไปจนกว่าจะเจอความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการตายของมิว หลังจากออกจากบ้านของท็อปสมชายและวิทย์เริ่มติดต่อเพื่อนคนอื่นๆของมิวที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันวิทย์จัดการนัดหมายเพื่อนของมิวสองสามคนมาพบที่สถานีตำรวจเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม ในห้องสอบสวนที่สถานีวิทย์นำตัวเพื่อนของมิวมาสองคนคืออ้อมและจ๋าทั้งสองคนดูมีความกังวลใจเล็กน้อย อ้อมจ๋าสมชายเริ่มต้นพวกคุณเป็นเพื่อนสนิทของมิวใช่ไหม ใช่ค่ะอ้อมตอบพวกเราอยู่กลุ่มเดียวกันมาตั้งแต่มัธยม พวกคุณรู้ไหมว่ามิวมีความลับอะไรที่ไม่สามารถเปิดเผยได้สมชายถาม จ๋าส่ายหน้ามิวไม่เคยบอกพวกเราตรงๆแต่เธอดูเครียดมากในช่วงหลังๆแล้วข้อความที่มิวส่งในกลุ่มเมื่อสามวันก่อนเกิดเหตุล่ะมิวบอกว่า ต้องคุยกันเรื่องนี้เก็บไว้ไม่ไหวแล้ว ต้องบอกความจริงทั้งหมดพวกคุณรู้ไหมว่ามันเกี่ยวกับอะไรสมชายถาม อ้อมกับจ๋ามองหน้ากันก่อนที่อ้อมจะตอบเราเดาว่ามิวคงหมายถึงเรื่องของบูมกับแมน บูมกับแมนสมชายขมวดคิ้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเขา จ๋าสูดหายใจลึกพวกเรารู้ว่าบูมกับแมนมีความสัมพันธ์กัน แต่พวกเขาไม่ต้องการให้ใครรู้เพราะกลัวว่าจะมีปัญหากับครอบครัวและเพื่อนๆสมชายพยักหน้าแล้วทำไมหมิวถึงเครียดกับเรื่องนี้ เพราะหมิวบังเอิญไปเห็นบูมกับแมนอยู่ด้วยกันในที่ลับๆอ้อมตอบหมิวไม่รู้จะทำยังไงกลัวว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ในกลุ่มแตกหัก แต่หมิวบอกว่าเธอต้องบอกความจริงทั้งหมดสมชายกล่าวมันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นใช่ไหม อ้อมกับจ๋ามองหน้ากันอีกครั้งจ๋าตอบด้วยเสียงสั่น เราไม่รู้จริงๆว่าหมิวตั้งใจจะบอกอะไรอีก แต่เรารู้ว่าหมิวได้รับโทรศัพท์จากคนที่ไม่รู้จักบ่อยๆในช่วงหลังๆสมชายพยักหน้าขอบคุณสำหรับข้อมูลถ้าคุณนึกอะไรออกเพิ่มเติมหรือมีอะไรที่สำคัญติดต่อเราทันที หลังจากสอบปากคำเพื่อนของหมิวเสร็จสมชายกับวิทย์เดินออกมาจากห้องสอบสวนวิทย์พูดขึ้น ดูเหมือนว่าความลับเรื่องบูมกับแมนจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา แต่ยังมีบางอย่างที่เรายังไม่รู้ ใช่สมชายตอบเราต้องสอบปากคำบูมกับแมนอีกครั้ง พวกเขากลับมาที่ห้องสอบสวนบูมนั่งอยู่ในห้องสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บูมสมชายเรียกเราพบความจริงบางอย่างเกี่ยวกับคุณกับแมน เรารู้ว่าคุณสองคนมีความสัมพันธ์กัน บูมหน้าแดงพวกคุณรู้ได้ยังไง เพื่อนของหมิวบอกเรามาสมชายตอบแต่เราต้องการรู้ว่าทำไมหมิวถึงต้องการเปิดเผยเรื่องนี้คุณรู้ไหมว่าเธอกำลังเผชิญกับอะไร บูมนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบผมไม่รู้ครับหมิวเคยบอกว่าเธอถูกข่มขู่แต่ไม่บอกว่าใครขู่ สมชายพยักหน้าแล้วคุณรู้ไหมว่าแมนรู้เรื่องนี้ไหม ผมคิดว่าไม่รู้ครับแมนดูไม่สนใจอะไรนอกจากเรื่องของพวกเราบูมตอบ เราต้องสอบปากคำแมนอีกครั้งสมชายกล่าวกับวิทย์ ไม่นานหลังจากนั้นแมนถูกนำตัวมาที่ห้องสอบสวนอีกครั้งสมชายเริ่มต้นถามทันทีแมนเรารู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับบูมแล้ว แต่เราต้องการรู้ว่าหมิวเผชิญกับอะไร ทำไมเธอถึงเครียดมาก แมนสูดหายใจลึกผมไม่รู้ครับหมิวไม่เคยบอกผมเรื่องนี้เลย แต่หมิวบอกว่าเธอต้องบอกความจริงทั้งหมดคุณรู้ไหมว่ามันคือเรื่องอะไรสมชายถาม แมนส่ายหน้าไม่รู้ครับผมไม่รู้จริงๆสมชายพยักหน้าขอบคุณที่ให้ความร่วมมือถ้าคุณนึกอะไรออกเพิ่มเติมติดต่อเราทันที หลังจากสอบปากคำเสร็จสมชายกับวิทย์เดินออกมาจากห้องสอบสวนวิทย์พูดขึ้น เราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการข่มขู่หมิวมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญ ใช่สมชายตอบเราจะต้องหาว่าใครข่มขู่หมิวและทำไม ถ้าเรารู้เรื่องนี้เราอาจจะสามารถหาคำตอบเกี่ยวกับการตายของเธอได้ สมชายและวิทย์เริ่มทำการสืบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการข่มขู่หมิวพวกเขาตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้าหมิวในคืนเกิดเหตุทีมเทคนิคแจ้งว่าพวกเขาสามารถระบุที่มาของเบอร์ได้แล้วมันเป็นเบอร์ที่ถูกใช้ในพื้นที่ร้างในเมือง เราเจอเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้าหมิวแล้ววิทย์รายงานทีมเทคนิคบอกว่ามันถูกใช้ในพื้นที่ร้างในเมืองเราควรไปตรวจสอบ สมชายพยักหน้าดีไปดูที่นั่นกัน ไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงพื้นที่ร้างนั้น มันเป็นอาคารเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปีสมชาย และวิทย์เริ่มตรวจสอบภายในอาคารพวกเขาเจอห้องหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะมีคนมาใช้เมื่อไม่นานนี้ในห้องมีเศษ กระดาษขาดขาดกระจายอยู่บนพื้น ดูนี่สิ วิทย์พูดขณะหยิบเศษกระดาษขึ้นมา มีบางอย่างเขียนไว้บนกระดาษ สมชายหยิบเศษกระดาษนั้นขึ้นมาอ่าน วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมหมิว ต้องจ่ายเงินก่อนจะเปิดเผยความลับถ้าไม่งั้นจะมีปัญหาแน่ นี่มันคือหลักฐานว่าหมิวถูกข่มขู่จริงๆ วิทย์พูด เราต้องหาให้ได้ว่าใครเป็นคนข่มขู่ สมชายพยักหน้า ใช่แต่มันยังไม่พอ เราต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนที่เกี่ยวข้องกับการข่มขู่หมิว พวกเขายังคงตรวจสอบต่อไปจนพบว่ามีเบาะแสใหม่ เป็นอีเมล ในคอมพิวเตอร์เก่าที่ถูกทิ้งไว้ในห้อง ลองดูนี่สิครับหัวหน้า วิทย์เปิดคอมพิวเตอร์ที่ยังใช้งานได้บางส่วนพบว่าในอีเมลนั้นมีข้อความที่น่าสงสัยจากผู้ส่งที่ใช้ชื่อปลอม ส่งหลักฐานทั้งหมดไปให้ทีมเทคนิควิเคราะห์ เราต้องรู้ว่าอีเมลนี้ส่งจากที่ไหน สมชายสั่ง หลังจากกลับมาที่สถานีตำรวจทีมเทคนิคสามารถระบุได้ว่าอีเมลถูกส่งมาจากคาเฟ่แห่งหนึ่งในเมืองสมชาย และวิทย์จึงรีบไปที่คาเฟ่นั้น เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เมื่อถึงคาเฟ่พวกเขาแสดงบัตรตำรวจและถามหาผู้จัดการผู้จัดการคาเฟ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและบอกว่าในวันนั้นมีคนมาใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะบ่อยครั้ง เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ผู้จัดการบอก คุณสามารถดูได้เลย สมชายและวิทย์ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและพบว่ามีชายคนหนึ่งที่ดูมีลักษณะน่าสงสัย ใช้คอมพิวเตอร์อยู่ตรงเวลาที่อีเมลถูกส่งออกไป นั่นล่ะ สมชายพูด เราต้องหาตัวชายคนนี้ให้ได้ วิทย์เริ่มทำการสืบหาตัวตนของชายคนนั้น และไม่นานพวกเขาก็พบว่าเขาชื่อปกรณ์เป็นอดีตแฟนของหมิวที่เคยมีปัญหากันมาก่อน ปกรณ์ สมชายพูด เขาอาจจะมีแรงจูงใจในการข่มขู่หมิวเราต้องสอบปากคำเขา พวกเขารีบไปยังที่อยู่ของปกรณ์และนำตัวเขามาที่สถานีตำรวจในห้องสอบสวนปกรณ์นั่งอยู่อย่างไม่สบายใจ ปกรณ์ สมชายเริ่มถาม คุณรู้เรื่องการตายของหมิวไหม ปกรณ์ส่ายหน้า ไม่รู้ครับ แต่เรามีหลักฐานว่าคุณข่มขู่หมิวด้วยอีเมล สมชายกล่าว คุณต้องบอกความจริง ปกรณ์หน้าซีด ผมผมแค่ต้องการข่มขู่เธอเพราะเธอทิ้งผม แต่ผมไม่ได้ฆ่าเธอ สมชายจ้องมองเขา แล้วใครฆ่าหมิว ปกรณ์หันมองซ้ายขวาอย่างหวาดกลัว ผมไม่รู้ครับ ผมสาบานว่าผมไม่รู้ สมชายพยักหน้า ถ้าคุณพูดความจริงเราจะสืบสวนต่อไปจนกว่าจะเจอความจริง สมชายและวิทย์ออกจากห้องสอบสวน พวกเขารู้ว่าปกรณ์ไม่ใช่คนร้ายแต่ข้อมูลที่ได้จากเขาช่วยให้พวกเขาเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับแรงจูงใจ และการข่มขู่ที่หมิวเผชิญ เราใกล้จะเจอความจริงแล้ว สมชายพูด แต่เราต้องสืบหาคนที่ฆ่าหมิวให้ได้ สมชายและวิทย์ยังคงมุ่งมั่นในการสืบสวน พวกเขาเริ่มตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับหมิว และสืบหาความเป็นไปได้ในการหาคำตอบเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเธอ คืนหนึ่งในขณะที่สมชายนั่งทำงานในห้องทำงานของเขาเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ร้อยตำรวจโทสมชายพูดครับ เขารับสาย สมชายผมเจออะไรบางอย่าง วิทย์พูดอย่างรีบร้อน ในคอมพิวเตอร์ของหมิวมีไฟล์วิดีโอบันทึกการประชุมลับ การประชุมลับ สมชายขมวดคิ้ว ประชุมอะไร มันเป็นการประชุมระหว่างหมิวกับกลุ่มคนที่ดูเหมือนจะมีอิทธิพล วิทย์ตอบ ดูเหมือนพวกเขากำลังคุยกันเรื่องบางอย่างที่สำคัญมาก ส่งไฟล์มาให้ผมทันที สมชายสั่ง ไม่นานนักสมชายได้รับไฟล์วิดีโอ และเริ่มดูเขาพบว่าเป็นการประชุมระหว่างหมิวกับกลุ่มคนที่ดูมีอิทธิพลสูงหนึ่งในนั้นมีใบหน้าที่คุ้นเคยเป็นนักธุรกิจชื่อดังในเมืองหมิวพวกเราไม่สามารถให้เธอเปิดเผยเรื่องนี้ได้ นักธุรกิจคนหนึ่งกล่าว ถ้าเธอไม่ยอมร่วมมือผลกระทบจะใหญ่หลวงกว่าที่เธอคิด แต่ฉันไม่สามารถเก็บความลับนี้ได้อีกต่อไป หมิวตอบ ฉันไม่สามารถยอมรับการทุจริต และการทำผิดกฎหมายของพวกคุณได้ วิดีโอจบลงด้วยเสียงการโต้เถียงที่ดุเดือด สมชายรู้ทันทีว่าหมิวต้องการเปิดเผยการทุจริต ในองค์กรของนักธุรกิจเหล่านั้น วิทย์ สมชายเรียก เราต้องสอบสวนกลุ่มคนในวิดีโอนี้พวกเขาอาจจะเป็นเบื้องหลังการตายของหมิว สมชายและวิทย์เริ่มทำการสืบสวน และสอบปากคำกลุ่มคนในวิดีโอพวกเขาพบว่ามีนักธุรกิจคนหนึ่งชื่อสุเมธที่ดูมีพฤติกรรมน่าสงสัยมากที่สุดสุเมธเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงและมีอิทธิพลในเมืองแต่ก็มีข่าวลือเกี่ยวกับการทุจริตและการทำผิดกฎหมายของเขา สุเมธคือคนที่เราต้องจับตาดู สมชายพูด เราต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อเชื่อมโยงเขากับการตายของหมิว พวกเขาเริ่มตรวจสอบธุรกิจและการดำเนินงานของสุเมธอย่างละเอียด และพบว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตในองค์กรหลายแห่ง เราเจอหลักฐานที่สามารถมัดตัวสุเมธได้ วิทย์พูด เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการข่มขู่และการทำผิดกฎหมายหลายกรณี ดี สมชายตอบ เราต้องการหลักฐานเพิ่มเติมที่เชื่อมโยงเขากับการตายของหมิว สมชายและวิทย์ยังคงสืบสวน และตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม พวกเขาพบว่ามีการโอนเงินจากบัญชีของสุเมธไปยังบัญชีที่เชื่อมโยงกับกลุ่มคนที่ทำงานให้กับเขาในคืนเกิดเหตุ นี่คือหลักฐานที่เราต้องการ สมชายกล่าว เราสามารถจับกุมสุเมธและสอบปากคำเขาได้แล้ว พวกเขารีบดำเนินการและจับกุมสุเมธ เมื่อถูกนำตัวมาที่สถานีตำรวจสุเมธพยายามปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่สมชายไม่ยอมแพ้ สุเมธ สมชายพูด เรามีหลักฐานที่เชื่อมโยงคุณกับการข่มขู่และการตายของหมิวคุณไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป สุเมธเริ่มเหงื่อแตกและพูดเสียงสั่น ผม ผมไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ บอกความจริงทั้งหมด สมชายกล่าว มันจะเป็นการช่วยเหลือตัวเองและครอบครัวของคุณ สุเมธสูดหายใจลึกและเริ่มเล่าความจริง ผมไม่ต้องการให้หมิวเปิดเผยการทุจริตในองค์กรของผม ผมคิดว่าการข่มขู่เธอจะทำให้เธอเงียบ แต่ทุกอย่างกลับผิดพลาด แล้วคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของหมิวหรือไม่ สมชายถาม ผมสาบานว่าไม่มี สุเมธตอบ ผมแค่ต้องการให้เธอเงียบผมไม่เคยคิดว่าจะมีคนฆ่าเธอ สมชายพยักหน้า ขอบคุณที่บอกความจริงเราจะสอบสวนเพิ่มเติม และนำตัวผู้กระทำผิดทั้งหมดมารับผิด หลังจากนั้นสมชายและวิทย์ยังคงทำงานหนักเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม และนำตัวคนร้ายมารับโทษพวกเขาเชื่อว่าความยุติธรรม จะต้องมีวันมาถึงและพวกเขาจะไม่หยุดจนกว่าจะเจอคำตอบทั้งหมด สมชายและวิทย์ยังคงทำงานหนักเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตายของมิว พวกเขาตรวจสอบข้อมูล จากคอมพิวเตอร์ และโทรศัพท์ของมิวอย่างละเอียด และพยายามหาความเชื่อมโยงกับคนในกลุ่มของสุเมธ วันหนึ่งขณะที่สมชายนั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานเสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น สมชายพูดครับ เขารับสาย หัวหน้าผมเจอข้อมูลสำคัญในโทรศัพท์ของหมิว วิทย์พูดอย่างตื่นเต้น หมิวได้บันทึกการสนทนาระหว่างเธอกับคนที่ข่มขู่เธอไว้ ส่งข้อมูลมาให้ผมทันที สมชายสั่ง วิทย์ส่งไฟล์เสียงที่บันทึกการสนทนามาให้สมชายฟังไปครู่หนึ่ง สมชายพบว่ามีเสียงของคนที่พูดถึงการข่มขู่ และการบังคับหมิวให้เงียบ ถ้าเธอเปิดเผยข้อมูลนี้ทุกอย่างจะพังลงเราจะทำให้เธอเสียใจที่ไม่ฟังคำสั่ง เสียงหนึ่งในฝ่ายพูด ผมไม่สนใจอีกต่อไป ฉันจะเปิดเผยความจริงให้ทุกคนรู้ หมิวตอบกลับ เธอไม่รู้ว่ากำลังเล่นกับไฟ เสียงนั้นตอบ เธอจะต้องชดใช้ สมชายพยักหน้า นี่คือหลักฐานที่เราต้องการ เราสามารถเชื่อมโยงการข่มขู่กับสุเมธและคนของเขาได้แล้ว สมชายและวิทย์รีบนำหลักฐานนี้ไปให้อัยการเพื่อดำเนินคดีกับสุเมธและคนที่เกี่ยวข้องพวกเขาทำการจับกุมและสอบปากคำกลุ่มคนของสุเมธเพิ่มเติม ในระหว่างการสอบสวนคนหนึ่งในกลุ่มของสุเมธสารภาพว่า เขาเป็นคนที่ถูกสั่งให้ข่มขู่หมิวและในคืนเกิดเหตุเขาได้เผลอทำร้ายหมิวจนเสียชีวิต ผมไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้เขาสารภาพผมแค่ต้องการข่มขู่เธอ แต่เมื่อเธอไม่ฟังผมก็ทำไปโดยไม่คิด สมชายและวิทย์รวบรวมหลักฐานทั้งหมดและนำตัวคนร้ายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในที่สุดพวกเขาสามารถพิสูจน์ความผิดของสุเมธและคนของเขาได้และทำให้พวกเขาได้รับโทษตามกฎหมาย เราเจอคำตอบแล้วสมชายพูดขณะมองออกไปนอกหน้าต่างหมิวได้รับความยุติธรรมแล้ว วิทย์พยักหน้าใช่ครับหัวหน้า เราทำสำเร็จ สมชายรู้สึกโล่งใจที่ในที่สุดพวกเขาสามารถคลี่คลายคดีได้และมั่นใจว่าเขาจะยังคงทำงานเพื่อปกป้องความยุติธรรมต่อไป